ฝากลูกฝากหลานนะครับ ลูกหลานเอาอันนี้เด้อันนี้พระท่านได้รายงานตัวอยู่นี่
ใส่ละบาดเนี่ย ฮะ
พระเอกมาไหม
ผมขอร้องเพลงนำนะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวมาขอเรา
เอาจังไหนจังวางสั้น แม่มันนี่แต่งตัวไล่ทำทายมาเป็นกระป๋อง สิมาสมัครพระเอก
ครับ
พระเอกน้อย
ผู้น้อยปันนี่กัน เหรอ มันใจที่สิมาเป็นพระเอก ล่ำเป็นอยู่บ่
รับเป็นบ่
เป็นครับ
เฮ้ย
รับก็เป็น
ล่ำก็เป็นใส่ล่ำให้ฟังเบิ่งกันนะ
เอาแค้นบ่ลืมรถสิล่ำในดอก เออล่ำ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 เลยบ่ต้องอยากอาย
เอา หาเลี้ยงให้เจ้าของละมึง สิล่ำหรือสิร้องเพลงลูก
ร้องเพลงครับ
เอาลองเพลงเอาเพลงหยัง
ผมแสดงแท่งใจครับ
ปาด
น่ะ
ลองเพลงเอาใจหัวหน้าเอาห่มสแบงแท่งใจครับ
เอาโฮมสแบงแท่งใจด้วยอาจารย์ โอ้ยผมร้องเพลงนำเลยครับ ร้องเพลงหัวหน้าอีกตั้งหากพี่น้องครับ
จังใดสิมาขอลองเพลงวันนี้แหม่เอาฟังเสียงเบิง คักสำใดจังสิมาลองเพลง
สำเร็จสำนึกบ่ได้ขึ้นง่ายๆได้เวทีหมอลำใจเกินร้อยถือว่ามีความสามารถคักเติบเด้นี่
เออ
เอาอาจารย์มาโฮมสแบงแท่งใจเวอร์ชันเก่าเด้อ
ปาดมาสิงานหลายแต่เนาะปีหน้าพระเอกหลายปันนี่
ใต้ต้นสะแบงป้าจันตุงแรงดังวอนวอนใจหำมี หำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงกาย
ปาดมีหอดลูกเพื่อน
โอ้แล้ว
เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่
เอาซิมเอาซิม
สีวิไล อยู่เยอรมัน หลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้า คงลืมเวลาผ่านไป
เอาเงินพร้อมเร็ว
มันไม่มีค่า แต่แบงต้นเก่าที่เฮาเคยนั่งพบสบตา เดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งโรยลาแต่แบงของหนู อายเศร้าใส่ใจ
มาเอาอีกครับพี่เอกเร็วโอ้มา
เอาจะลืมทาฟ้อนไหมล่ะฟ้อนฟ้อนเลย
ไปไปป้อนมาเนี่ยป้อนป้อน
เอาฟ้อนสะก้อนฟ้อนสะก้อนแม่มันนี่ฟังแต่น้ำเงินอย่างเดียว
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง โอ้ยมาสิมากันแต่ว่า
เอาฟ้อนลูกฟ้อน
เอาหมุนหมุนหมุน
คนไทยสัญญาใจไว้กับอาย กับอายสร้างมาเลยเจ้าลืมง่ายสร้างมาป่ ปล่อยอาย ปล่อยอายสิยืนเกืออยู่ผู้เดียว ทางเที่ยวแต่ก่อนเป็นกี่หินแห่งหอดน้ำแรงไอ้พายางเบิ่งสะแบงเป็นดอกบัวดินหมู่น้องสุดถนอม บ่หอมแต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบักอายสีแดงเข้มอย่างอากิน เจ้ามาทิ้งมาลืมได้นะ เป็นตานายคักแท้นอคนเฮาความผิดหวังจากเจ้าเก็บเธอนี้กับแม่นตาย คนตัว น้อง
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ โอ้หมุนพร้อม
นั่งมือนั่งมองจากสีห้องใส่ไฟ สุดท้ายคือต้องทำใจ อวยพรใจให้เจ้าสู่ข้า ต่อจากนี้ไปบ่เสือผู้ใดอยากมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามภาษา หนุ่มนาคนจน
สวดสวดเนี่ย โอ้คืออยู่สั่น
ลองถือขี้ก็ต้นฉบับอีก
เรียนให้มันจบก่อน
ส่วนนี้พี่น้องครับ
บ่ได้เรียนหนังสือช่วงนี้ปิดเทอมหยุดสัวข้าวบักลาเป็นลูกผู้ใดก่อ
ครับ
ลูกแม่เล็กนิรวันครับ
โอ้ยสมพ่อหนาเป็ดคือกันหากินข้าว
สื่อมาจังไดรายงานตัวกับพี่น้อง
สวัสดีครับต้นกล้าครับ
ต้นกล้า
เอาต้นข้าบ่มีนามสกุลติ
มีครับ
นามสกุลว่าจังไหน
หมอลำใจเกินร้อยครับ
ว้า
เดี๋ยว หัวหน้าให้อยู่น้ำไปจังไปใส่น้ำสกุลเพิ่น
บ่รู้ครับ
ครับศิลปินเก่าเฮากันหลายศิลปินใหม่เฮาก็มาเสริมทัพกันหลายนะครับหมอลำใจเกินร้อยเวทีนี้พร้อมที่สิให้โอกาสทุกๆคนนะครับน้องตีมิกนะครับวันนี้ก็สิเป็นศิลปินเต็มโต
ครับ ครับ
นะในฤดูกาลหน้าเริ่มสิเอากรล่ำให้ไปฮัดลองฮัดล่ำแล้วหรือศิลปินใหม่ทุกๆคนนะครับปีสิมานี้นะครับตอนแรกว่าสิเปิดฤดูกาล24 กันยายน
ครับ
บัดนี้เห็นหลายคณะเพิ่นก็สิเปิดมือนั่น
ครับ
เขาก็ต้องเปิดเร็วก็เก่าวันนี้22 กันยายนนะครับอันนี้ประกาศทั่วกันพี่น้องบันทึกไว้เลย22 กันยายน 2565 นะครับเปิดฤดูกาลใหม่หมอลำใจเกินร้อยศิลปินนะครับผู้สิเป็นดาวยังมีอีกหลาย
ครับ แมนครับ
ให้พี่น้องติดตามทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อย 2-3 มือนี่อาจารย์เงาะกับว่าสิไปพาไปหานั่งเอกอยู่ทั้งกาฬสินธุ์
ครับ
นะครับสิเป็นไผนั่นพี่น้องก็จังติดตามเอากันแล้วกัน
น่าพี่น้องติดตามเด้อ
เนาะ ครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อขอบพระคุณหลายๆครับ
นะครับ